สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล โอ้โห วันนี้นะคะ เกิดปรากฏการณ์นะคะ ปรากฏการณ์อะไรครูชุเล่ามาเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ โอมเพียง โอมเพียง อุ๋งอิ๋งมาในมัด โอ้โห เดี๋ยวกันนะครูชุเกิดแล้ว เล่าเลยเล่าค่ะ เอาเรื่องทีละเรื่องนะคะ เมื่อวานนี้น้องไปถ่ายทำ MV ผู้บ่าวคนแรก ครูชุจะมาเม้าท์มอยนะคะ เรื่องผู้บ่าวคนแรกนะคะ ให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ พระเอกก็ได้เผยมาแล้วคือน้องสกาย ตอนแรกครูชุคิดว่า <laughs> เป็นน้องเต้าหยอง หรือไม่ก็น้องไดมอนด์ ไม่ใช่ ผิดคาดนะคะ น้องคืออยากแสดงร่วมกับนะคะ สกาย สกายคนนี้มาจากไหน อ๋อ มาจากที่นะคะ มาสมัครหลังเวทีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาสมัครการที่จะมาเข้าอยู่กับวงสาวน้อยนะคะ มาออดิชั่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนกับน้องด้วย น้องรู้จักนะคะ โอ้โหนะคะ น้องชอบอะค่ะ น้องชอบท่าทางบุคลิกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะ ทีเนี้ยบอสโจก็เลย น้องก็เลยแนะนำนะคะ เอามาเป็นพระเอก MV ผู้บ่าวคนแรกนะคะ ชื่อสกายนะคะ จากนั้นนะคะ มันเกิดเรื่องขึ้นดิคะ เกิดเรื่องอะไร โอ้โห จะไม่ได้เล่น MV ค่ะ แต่ได้เล่นตอนท้ายนิดนึงค่ะ เพราะอะไร เพราะอะไรคุณชุ <coughs> อ๋อ <coughs> สำลักเลย <coughs> เรื่องมีอยู่ว่านะคะ เด็กคนที่ชื่อสกายนะบ้านอยู่อำนาจเจริญนะคะ อย่าไปลาม่าน้องเลยนะคะ อย่าไปลาม่าน้องสงสารค่ะ บ้านอยู่ที่อำนาจ บ้านอยู่ที่นะคะ เขาเรียกว่านะคะ โอ้โห ก็จะมาได้นะคะ อำนาจเจริญนะคะ ไม่มีรถส่วนตัวนะคะ เพราะน้องเพิ่ง 20 นะคะ แล้วก็ไม่มีรถส่วนตัวมา ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ ออกจากบ้านมาตีสี่เพื่อที่จะมาที่ชัยภูมิ ที่เล่นเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดชัยภูมิ มารถโดยสาร ในขณะที่มารถโดยสารน้องเล่าทั้งน้ำตาคลอเลยนะคะ น่าสงสารน้องมากเลยนะคะ เพื่อนๆ FC นะคะ ถ้าเป็นของอิหร่าน้อยจริงๆนะคะ หรือ FC พลังเงียบ FC ทั่วไปก็อย่าไปลาม่าเลยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ มารถโดยสารเนี่ย ในขณะที่มารถมันก็จอดทุกป้ายใช่ไหมคะ รถก็จอดทุกป้าย ทุกป้าย ทุกป้าย ทีนี้ก็มาลงที่ขอนแก่น ลงที่ขอนแก่นก็ต่อรถมาที่ชัยภูมิ ในขณะนั้นเขาบอกว่ารถออกบ่าย3โมง โอ้โห รถออกบ่าย3โมงยังไงน้องต้องมาค่ำแน่เลย ต้องมามืดมาค่ำแน่ทีนะคะ ก็ตัดสินใจนะคะ เหมารถแท็กซี่มาจากขอนแก่นมาชัยภูมิ 1,200 ค่ะ แต่พอมาถึงนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังตกแล้วค่ะ พระอาทิตย์น้องก็คงจะไม่ได้แสดงแน่เลยนะคะ สงสารน้องค่ะมาถึงน้ำตาคลอเล่าด้วยน้ำตาเลยนะว่าผมตื่นตั้งแต่4นะครับแต่รถเนี่ยมันจอดทุกที่แล้วก็เลยมาไม่ทันผมก็เลยไม่ได้แสดงก็เลยไปบอกพี่น้ำเพชรของเราเนี่ยค่ะผู้กำกับคนสวยเนี่ยผู้กำกับคนเก่งเนี่ยค่ะก็ไปบอกพี่น้ำเพชรว่ามาไม่ได้เพราะเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะพี่น้ำเพชรก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็มาแล้วก็สงสารน้องนะคะก็เลยคุยกับบอสโจนะคะทำไงดีอะสงสารน้องก็เลยให้น้องเล่น อุบไว้ก่อนฉากนี้อุบไว้ก่อนนะคะจากนั้นทำยังไงล่ะคะกองก็ดำเนินมาบ่ายโมงก็รอน้องนะคะก็ยังไม่มาสักทีใช่ไหมคะทีนี้ต้องหาพระเอกในตอนนั้นเลยนะคะต้องหาพระเอกพอดีมีน้องกดนะคะน้องกดหรือน้องฟุกเนี่ยค่ะ ก็จะมาเล่นเขาหมายถึงว่าก็พักวงกันใช่ไหมคะพักวงในหมายถึงว่าคืนนี้จะต้องทำการแสดงที่ชัยภูมิน้องก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยค่ะน้องหิวข้าว น้องเนี่ยนะคะน้องฟุกหรือน้องกดเนี่ยนะคะหิวข้าวก็เลยขับรถมาเพื่อที่จะซื้อข้าวนะคะมาในชุดนอนเลยค่ะทางนู้นก็บอกว่านู่นร้านค้าตรงนู้นคนนี้ก็บอกว่าร้านค้าตรงนี้นะคะคนนั้นก็บอกร้านค้าข้างหน้าก็ไปมันก็ไปเห็นกองถ่ายนะคะก็ไปเห็นกองถ่ายอยู่ก็กำลังจะซื้อข้าวรับประทานนะคะยังไม่ได้ทานข้าวเลยใช่ไหมคะก็ตอนเย็นแล้วค่ะประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะ พอไปเห็นปั๊บใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าเอาน้องคนนี้แหละเป็นพระเอกโอ้โหนะคะฟุกจริงๆค่ะสมชื่อกับฟุกเลยและเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องกดด้วยนะคะเป็นวันเกิดด้วยนะคะและนี่พวกอังเปาพวกหลายๆท่านนะคะครูหมอนอิงทั้งน้องก็ได้แซวว่าได้เกิดแน่ได้เกิดแน่นะคะก็จับน้องอะค่ะมาเป็นพระเอก MV ของผู้บ่าวนะคะเขาเรียกว่าโอ้โหผู้บ่าวคนแรก ในขณะที่ถ่ายทำน้องไม่เคยเล่นนะคะแต่น้องก็แบบใช้ความสามารถของตัวเองนะคะราม่าก็บังเกิดราม่าบังเกิดถล่มทลายเลยค่ะโอ้โหพากันไปต่อว่าน้องสารพัดเลยนะคะน้องก็ยืนซึมเลยค่ะยืนซึมในขณะนั้นน้ำตาจะไหลแล้วนะคะเห็นคลอแล้วค่ะน้ำตาคลอแล้วทุกคนไปว่าน้องว่าเล่นยังไงเล่นอย่างงู้นเล่นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะเสร็จแล้วน้องเถอะค่ะน้องต้องออกมานะคะมาโต้ตอบว่าอย่าไปว่าน้องกิจเลยนะคะอย่าไปว่านะคะถ้าไม่ได้น้องกิจ แต่เขาบอกว่า น้องนะคะบอกว่าถ้าไม่ได้น้องกิจนะคะเขาบอกน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้เล่น MV ก็ไม่ได้ถ่ายพระอาทิตย์มันก็จะตกดินมันก็จะมืดแล้วก็ต้องไปถ่ายวันหลังแล้วทีเนี้ยกองถ่ายเขาก็มีคิวก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้ก็ต้องรอคิวอีกหลายวันถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องรอพระเอกแล้วใช่ไหมคะถ้าถ่ายทำกลางคืนได้เขาก็ต้องรอพระเอกใช่ไหมคะแต่นี่มันรอถ่ายทำไม่ได้มันต้องถ่ายทำตอนกลางวันค่ะ ทีนี้ก็เลยเอาน้องมาใช่ไหมคะเอาน้องกิจเนี่ยมาเอาน้องกดเนี่ยมาเล่นใช่ไหมคะทีนี้ดราม่าก็เกิดก็ว่าน้องกันน้องอิงก็เลยพูดว่าอย่าไปดราม่าอย่าไปว่าเลยถ้าไม่มีนะคะมาช่วยถือว่ามาช่วยอุ๋งอิ๋งนะคะในด้านการแสดงนะคะก็อย่าไปซีเรียสนะคะไปฟังเพลงของน้องดีกว่าผู้บ่าวคนแรกดีกว่านะคะอันนี้เป็นสิ่งประกอบน้องก็พูดมาใช่ไหมคะทีนี้ก็ทำให้นะคะ <laughs> น้องก็เลยทำให้น้องเนี่ยมีกำลังแรงใจหน่อยนะคะเรียกว่ามีกำลังแรงใจขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ น้องบอกว่าโอ้โหน้องกดเนี่ย น่าสงสารนะคะแต่ก็ถ่ายทำไปได้ดีนะคะจะกี่เทคก็ผ่านนะคะมันก็ใช้หลายเทคหน่อยเพราะคนไม่เคยแสดงใช่ไหมคะแต่น้องอุ๋งอิ๋งไม่ต้องพูดถึงผ่านฉลุยผ่านฉลุยใช่ไหมคะก็ผ่านฉลุยนะคะแต่น้องผู้ชายบทพระเอกเนี่ยก็ต้องใช้หลายฉากหน่อยนะคะเพราะว่าน้องก็ไม่เคยแสดงนะคะเพิ่งมาเริ่มแสดงใช่ไหมคะก็ไปด้วยดีค่ะดราม่าก็บังเกิดแล้วก็จบไปด้วยดีน้องออกมาโต้ตอบว่าอย่าไปว่านะคะถ้าไม่มีน้องมานะคะในขณะนั้นน้องไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแสดงหนังค่ะน้องมาในชุดนอนเลยนะคะขนาดเสื้อผ้ายังต้องเอาของพี่ใครรู้ไหมของพี่อังเปาเลยค่ะแลกเปลี่ยนกันใส่ในขณะนั้นเลยนะคะสิริสูงมากนะคะแต่น้องก็ถ่ายทำไปด้วยความราบรื่นนะคะอันนี้ครูชุมาเม้ามัวให้ฟังนะคะต่อจากนั้นโอ้โหกำลังจะหมดเวลาพอดีน้องสกายมาพอดีใช่ไหมคะทีนี้พอน้องสกายมาก็ดราม่าเกิดอีกใช่ไหมคะต่อว่ากันอีกทีนี้โอ้โหน้องน้ำเพชรเนี่ยผู้กำกับสุดยอดเลยบอกว่าให้น้องเข้าฉากหน่อยก็แล้วกันก็เลยได้เข้าฉากเป็นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะกับนางเอก MV นะคะนางเอก MV ก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพระเอกก็คือน้องสกายนะคะต่อจากนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพระเอกที่แท้จริงคือใครนะคะวันไหนตอนแรกคุณชูบอกว่าวันที่1เมษายนใช่ไหมคะแต่ตอนนี้บอสโจเร่งเข้านะคะเป็นวันที่30นะคะ30มีนาคมนี้นะคะมาชมผู้บ่าวคนแรก MV ของน้องอุ๋งอิ๋งได้เริ่มแพร่ภาพทั่วโลกนะคะคลิปนี้จะไปไหนครูชูโอ้ยคลิปนี้ครูชูจะรีบไปนะคะที่หนองบัวลำพูอำเภอเมืองนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะวันนี้ก็เมาท์มอยเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับชูดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ